สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้ก่อนไปดูนะคะ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอเหมือนเดิมนะคะ แล้วเชื่อมั่นในอุปกรณ์และในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ด้วยนะจ๊ะ ในวันนี้เข้ากับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้คนคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าช่วงนี้เขาแอบฝันถึงคุณหรือเปล่านั่นเอง ฝันในรูปแบบไหนหรือไม่ฝันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ผ่านนางฟ้า3ตัวนะคะ ตัวที่1กองที่1เลือกได้เลยค่ะ และชาวกองที่2นะคะ ตัวที่2เลือกได้เลยค่ะ และชาวกองสุดท้ายชาวกองที่3ค่ะเลือกได้เลยนะคะ คิดถึงหน้าเขาคนนี้นะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเนาะว่าเขาฝันเห็นคุณหรือเปล่า กองที่1นางฟ้าตัวที่1นะคะ ว่าช่วงนี้นะคนคนนี้นะคะ แอบมีนึกถึงฝันถึงเลยหรือเปล่านั่นเอง โอ้โห อาจจะไม่ถึงขั้นไปฝันไปนึกถึงแต่ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงในที่นี้หมายถึงว่า คือบางคนเนี่ยเหมือนกับเคยเป็นคนรักเก่ากัน เคยมีอะไรดีๆด้วยกัน เคยมีความสัมพันธ์ดีๆด้วยกัน แล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของเวรของกรรมที่คุณจะต้องเลิกจบจากกันไปอะค่ะ เขาคิดดีนะ แต่เหมือนกับว่าถ้ามาในฝันเซนส์สื่อถึงการพลังงานแบบนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ โอเค ตามนี้และชาวกองที่2ค่ะ นางฟ้าตัวที่2ช่วงนี้คนคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาอยู่นะคะ เขาฝันถึงคุณบ้างไหมโอ้โห ตรงตัวมาก ตัวนี้นะคะ ทั้งฝันทั้งคิดดีนะคะ คิดดีมากๆเลยนะ แต่ว่ามันเป็น ความที่แบบเรื่องของมือที่3หรือเปล่า คุณอาจจะไปเป็นมือที่3ของเขา หรือเขาอาจจะเป็นมือที่3ของคุณ เป็นคุณที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขาที่มีเจ้าของอยู่แล้ว พัวพันกันแบบนี้ค่ะ เขาอยากจะจบกับคนนั้นนะ แล้วเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณแล้ว คือการมาคราวนี้มันก็มีเรื่องการเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องซื้อของมาให้ อาจจะเป็นแบบสินสอด1กองที่คุณพึงพอใจนะคะ แล้วมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานสู่ขอผูกข้อไม้ข้อมือกันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ถึงขั้นฝันแต่คิดดีมากๆเลย หรือเขาฝันเลยว่าเอ้ยวันหนึ่งอ่ะ คือในตอนเนี้ยเขาต้องได้อยู่กับคุณอะไรแบบนี้ หรือถึงนึกถึงคุณเขาก็มีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเค ชาวกองสุดท้าย ชาวกองที่3นะคะ ช่วงนี้คนคนนี้ฝันถึงคุณไหมคะ คนคนนี้ฝันถึงไหม แม่หมอมองว่าฝันถึงนะ เขารู้สึกถึงพลังงานที่แบบคุณเปลี่ยนแปลงไปมากๆ ช่วงนี้คุณดูดี คุณสตรองเก่งขึ้น แล้วช่วงนี้คุณหันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาหาเรื่องการเงินที่แบบหางานหาเงินอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้รู้สึกถึงแล้วเขาก็ยังฝันถึงคุณอยู่ด้วย เพราะไพ่สรุปเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ตามนี้ขอให้ลูกดวงทุกคน ดูแบบ พิจารณาเอานะคะว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะมันเหมือนเป็นแค่ความฝันของเขาเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันในช่วงนี้นะคะ ใครอยากดูแบบเจาะลึกก็ทักไลน์แม่หมอได้เลยนะคะ ปักหมุดไว้ให้หน้าเพจแล้วสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ